เดินผ่านร้าน MK นะคะ มองเห็นว่ามีเมนูของหวาน ที่ทำร่วมกับ KitKat นะคะ ก็เลยแวะเข้าไปลองซะหน่อย
Wow.
ซึ่งก็มีหลากหลายเมนูนะคะ ตามที่แอนหมุนให้ดูเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำ เมนูไอศครีม เมนูน้ำแข็งใส หลากหลายมากนะคะ แล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยน่าทานมากๆ ซึ่งเมนูที่แอนจะลองนี่เลยค่ะ KitKat น้ำแข็งใสช็อกโกแลตนะคะ ก่อนทานของหวานแอนก็ขอสั่งเมนูของคาวก่อน ซึ่งเป็น Chinese Bowl นะคะ ชื่อเมนูว่า วุ้นเส้น ซุปเผ็ดจีน ฉงชิ่งพรีเมียม แอบออกเสียงยากนิดนึงนะคะ รสชาติก็เครื่องเทศจีนนะคะ อัดแน่น มาแล้วค่ะ เมนูของหวานของแอน KitKat น้ำแข็งใสช็อกโกแลตนะคะ ท็อปปิ้งก็คือน่าทานมากๆนะคะ ใครชอบ KitKat มาลองได้นะคะ